ใต้เตียงยายกำลังจะนอนหลับอยู่เอ้ยลูก
มันไม่หลับเลย
ไปเจอตัวเงินตัวทองฮะมันอยู่ใต้เตียงแล้วมันก็วิ่งหนีแอบอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
ตามซอกตามหลืบแบบนี้นะครับแล้วมันก็ค่อยๆคลานไปอยู่เนี่ย ตรงนี้ฮะ
โอ้นี่ไงนี่ไงเออ
จุดที่มันอยู่ใต้แบบพวกข้าวของเครื่องใช้แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันรื้อออกมานะครับแต่ตัวเงินตัวทองไม่ยอมให้จับง่ายๆ
ค่ะ อ่า
สู้มาก็สู้กับนักเลงพอ
อ่านี่ไงไปหลบอยู่ข้างหลัง
นี่เห็นไหมเห็นหางมันไหมเห็นหางไหม
โอ้โห
โอ้โหนี่นะตอนแรกเห็นสีส้มนี่นึกโอ้โหดูดิดูดิดูดิ
ตัวใหญ่อ่ะ โอ้ยจ้าเอ
ขามันปะเนี่ย
โอ้โห
มันใหญ่จริงตัวนี้ครับ
กู้ภัยเขาช็อกไปหรือยังเออ
โอ้โหคุณยายน่าจะช็อกนะฮะแต่พี่กู้ภัยช็อกไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
พยายามค่อยๆจับ มาแล้วมาแล้วเห็นไหมอ่ะ
ไปไหนอะ ไปไหน
ตัวใหญ่มากนึกว่าจระเข้
เอา
นี่ตัวเงินตัวทองฮะ
ค่ะ
วิ่งหนีออกมาจากบ้านเลยฮะวงแตกครับชาวบ้านวงแตกแต่พี่กู้ภัย